วันนี้จะมาเรียนหนังสือครับ
เอามาเอาพูดก่อนเอามาเอาปล่อยก่อน
สวัสดีครับวันนี้จะมาเรียนหนังสือกันครับ จะมาลองทำกันเลยครับ
ยังติดขวดนมอยู่นะครับ
ครับ
ไหนต้องเขียนอันไหน
อันนี้
ตัวอะไร
ไอไอศครีม
ไอไอศครีมโอเค
ส สามหนึ่งสองสาม
โอเคไอศครีมสามอันหนึ่งสองสาม เอาเริ่มได้ครับ
ไม่ได้ เราจะโดดได้ไหม
เอาเร็วๆเข้า มันขีดบนขีดล่างด้วยนะ โอเคขีดบนขีดล่างด้วย อ้าวเขียนให้เสร็จ
ไม่หลอกแล้วไว้สิ
ใช่แล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีไอศครีม
อันนี้
แล้วค่อยเขียนครับทีละหน้าลูก
นี่คือตัวอะไร
อ่ะ เนี่ยเอาตรงนี้ด้วย
มันตัวอะไร
จะเสร็จ ตัว J
เจคืออะไร
หึ J คือแจกันไง
เจกันเหรอ
อืม
เจกันเราไม่อยาก เราไม่อยาก เราไม่อยากเราไม่เคยเห็นมาก่อนไง
เหรอลูกไปเขียนไอศครีมก่อนไอศครีมเคยเห็นบ่อยกินทุกวันเลยปะ ใช่ไหมครับ อืมเอาคือการหัดเขียนนะคะ อันนี้สวยที่สุดของอาร์ตี้แล้ว
การที่ที่จะ
เดี๋ยวโตขึ้นก็สวยกว่านี้ใช่ไหมลูก
การจะทำนะครับ
อาร์ตี้เก่งโอ้โหโคตรเก่งเลย
แม่หลับตาก่อน
นี่ไงแม่ก็หลับตา
เออ
เก่งอ่าเหลืออีกสองตัวนี้สองตัวนี้
โอ้ย
แล้วก็ไประบายสีไอศครีม
นี่
เหลืออีกตัวหนึ่งข้างล่างขีดข้างล่างไม่เห็นมีเลย
ขีดอะไร
อ้าวขีดบนกับขีดล่างตรงนี้ไงลูก
ที่ละไม้
นี่ขีดตรงนี้อะข้างล่างเนี่ยขีดเนี้ย
ที่ที่ส่วนไม้
ก็นี่ไงแบบนี้ไง
ทำแบบนี้ก่อน
อย่าเล่นอย่าขีดเล่นมันจะเลอะเทอะครับ
ไม่ได้
เอาขีดตรงนี้ให้เสร็จเร็วๆแล้วเขียนตรงนี้ เร็วเขียนตรงตัวไออ่ะ
อะไร
ก็ตัวไอไงเขียนเนี่ย
นี่อ่ะ
เขียนให้เสร็จ ไหนเหลือตัวไหนยังไม่เสร็จ ตัวไหนยังไม่เขียน
ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้ยังไม่เขียนเลยเนี่ย
อืม
แล้วขีดอย่างนี้ข้างล่างล่ะขีดแบบเนี้ยขีดตรงเนี้ย อันนี้ด้วย ใช่อันโน้นด้วย
อ่ะเห็นไหม
นี่ไงขีดตรงนี้ด้วย
อืมนี่
อืมขีดก็ไม่เข้มเอาทีนี้ระบายสีเอาสีอะไรดีครับ เอาเรามาเลือกสีกันเร็ว สีชมพู
เราชอบกินไอติมช็อกโกแลต
อ่ะ อ่ะชอบกินไอติมช็อกโกแลตก็ต้องสีน้ำตาล เอาสีน้ำมาเก็บ อ่ะระบายชมพู อ่ะระบายสีน้ำตาลตรงนี้ น้ำตาลตรงเป็นที่เป็นไอศครีมเนี่ย แล้วสีชมพูค่อยมาระบายตรงนี้อ่ะระบายสีช็อกโกแลตใส่มัน
ช็อกโกแลต
อ่ะเร็วอาตี้คนเก่ง
โห มันมาที่ใส่ปากได้ยัง
ใช่ เหมือนนมช็อกโกแลตอาตี้เลย ค่อยๆทำนะครับอย่าให้ออกนะ
แม่ โอ้ no
อย่าให้เลยเส้นนะค่อยๆทำนะ อือหือ ค่อยๆระบายนะครับ
แม่หลับตาก่อน ถ้าไม่หลับตา
ไหนช็อกโกแลตแม่จะกินไอติมช็อกโกแลต
นี่
อู้ไม่เสร็จ ระบายให้ทั่วด
แม่หลับหลับตา
ิ เอาเร็ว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 
แล้วอวดมือไว้หมดแหละ เออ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 เอาเนื้อวันมือมือก็ที่ มือตีก็จำใช้แล้วค่ะโอ้
อืมอืม
โอ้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  no
เออ no อ้าวอันนี้ก็ช็อกโกแลตอีก
อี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 
ช็อกโกแลตสามแท่งเลย
โอ้ย
โอเค
ไอ้เป็นอะไรนักหนา ทางน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ี้
ช็อกโกแลตสามแท่งเลยช็อกโกแลตที่เป็นเหมือนกันน่ะสามอันเลย
มันอยู่ทางนี้
นี่ไงนี่ช็อกโกแลตอันนี้กับช็อกโกแลตนี้อ้าวระบาย
ระบายวิธีการได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ระบายยาวนะระบายแค่ตรงไอศครีมไอที่จับมันเดี๋ยวเอาสีชมพูกันโอเคเปล่า ที่จับสีชมพูโอเคไหม มาขวดนมมาไว้ก่อน ไม่งั้นไม่ต้องกินนะ
แม่
ก็ถ้าอาร์ตี้ทำเสร็จตี้ก็จะได้กินเลย กินสองขวดแบบนี้เลยทำไวๆแล้วสวยๆด้วยทำดีๆสวยๆด้วย
เอ็งหลับตาก่อน
ก็หลับตาเนี่ยหลับนานแล้วตาเนี่ย
ถ้าเราบอกหรือไปก็หยุด
แม่ครับบอกว่าให้ให้พูดกับแม่ว่าไง
ครับ
จะรอดไหมเนาะผลงานอาร์ตี้เนาะฝึกมือ
หลับตายัง
หลับเร็ว
ฮัตตี้ไม่เห็นหลับมา
ฝึกมือวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับหยุดโควิด
ถ้า ถ้า ถ้ายังไม่หลับเอ๊ะ
ไม่ได้ไปโรงเรียน
ถ้ายังหลับ
ต้องสอนทีละนิด
โอ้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 ให้เต้พูดมาก
อือฮึ
ถ้าแม่ไม่หลับนะอาร์ตี้จะหายตัวไปซื้อเลย ของเล่น
อืม เบาๆเบาๆช้าๆ เบาๆแล้วก็ช้า อ้าวไประบายอีกอันนึงไอติมอันสุดท้าย เร็วแม่อุตส่าห์หลับตาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เอาผิดทาง จะดูไปเลย มือฉันจะหักแล้ว เรามองเธอ
เอาเร็วฝึกเส้นประสาทที่มือ
มาขอเธอเธอต้องได้ยิน
ฝึกสมาธิ
ให้เรา
ร้องเพลงไปด้วยเจ๊อารมณ์ดี ร้องเพลงแม่ฟังด้วย
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ระบายตัวอะไรลูก
ไอศกรีมช็อกโกแลต
ไอศครีม ไอไอศครีม
ตื้อตื้อตื้อ
แล้วสีที่แม่ซื้อมาอยู่ที่ไหนครับ
ในห้องเสียบ
แล้วทำไมไม่เอาขึ้นมาล่ะครับ
ก็มาแตกแล้ว
แตกได้ไงอะครับ สีแม่เพิ่งซื้อมาครับ
เพิ่งจะว่าตกเมื่อเช้า
หืม
มันตกเมื่อเช้ามันข้างในมันแตกเลย
อ้าว แล้วทำไมเล่นกันแบบนั้นล่ะลูก
มันตกเอง
หืม
มันตกเอง
มันตกเองได้ยังไงอะ
ที่ อาร์ตี้พยายามจะหยิบมันเข้าในห้องอาร์ตี้
เหรอ
แล้วมันก็จะโหลดด้วย ที่
เอาทาสีชมพูใส่
ที่พยายามจะรับมันหน่อย
เสร็จยัง อืม ทาสีชมพู
เก็บไว้ทางนี้ เปิดทางไว้หน่อยเดี๋ยวตี้หยิบให้ดู
อ่ะทาสีชมพูใส่ไอศครีมใหญ่ ใส่ที่จับไอศครีมใหญ่สีชมพู
ขอใครจับ
ของอาร์ตี้ เพราะอาร์ตี้ชอบอันใหญ่ๆสีชมพู
เอาแก้วอ่ะ
อาแก้วเอาสีโน้นอาแก้วจะเอาสีส้ม โอเคไหม
สีส้มไหม
สีส้มฝั่งโน้น แล้วอาร์ตี้ก็ระบายใช่อาร์ตี้ระบายสีส้มให้แม่
เอาแก้ว เสียบอ่ะ
เฟียบเอาสีเหลือง
ไหนอ่ะ
นี่แหละอันนั้นอะสีเหลืองที่จับสีเหลือง อ่ะอาร์ตี้ที่จับสีชมพูก่อนเลย ลุย อ่ะลุยอ้วนลุย
ใช่ไหมตื้อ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 
เออ ค่อยๆทำค่อยๆทำสวย
ไม่ต้องค่อยๆอ่ะ
ค่อยๆทำระบายค่อยๆทำมันจะ
แบบนี้ดีกว่า
เพราะถ้าทำไวอ่ะ มันจะเลยเส้น
ไม่เลยอ่ะ ตี้ไม่เลยเพราะตี้จับแน่
เหรอ
โอ้ตี้จับ วัน ชื่อ ชื่อวิว
เสร็จยัง
วันที่เจอ วัน
เร็วแม่ลืมตาละ
ที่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 วัน two
ลืมตา โอ้โห เสร็จแล้ว
เอาไว้ที่เชื่อ
อ่ะอ่ะระบายสีส้มให้แม่
ที่
ของแม่ไอติมสีส้ม
ไหน
ฝั่งโน้น
ฝั่งนี้อ่ะ
ครับ
อ่ะเฟียบอ่ะ
เฟียบเอาสีเหลือง เฟียบเอาสีเขียว
เขียวคืออะไร
สีเขียวติมสีเขียวไงรสมะนาว เอาแม่เอาสีส้ม แม่เอารสส้ม
แล้วก็ชอบมะนาว
อ่ะแม่เอารสส้ม เอาสีส้มให้แม่ก่อน
โอ้ โอ้โอโอเคชอบอะไร
ชอบสีส้มครับ
ชอบรสสีส้มเข้าไป
ใช่ ชอบสีส้ม
ของแม่เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไง แต่ที่จับแม่เอาสีส้ม
เคเคเค จะ มือปลาไว้
ค่อยๆทำนะครับ
ไม่ต้องพูด
ฮู้
เดี๋ยวที่ถ้าที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวที่ให้พูดเยอะเลย ตอนที่เขาทำมาฝึกห้ามพูด
เหรอครับ
ตอนในโรงพยาบาลอย่าเสียงดัง
ใช่ครับ
แล้วอย่าพูดเสียงเบา
พรุ่งนี้คุณแม่ไปหาหมอนะครับ
ไม่ ไม่ให้
รู้ไหมครับ
ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปได้ไงคุณหมอนัดแม่
จะฉีดยาไหม
ไม่ได้ฉีดไปเอายา แม่ต้องไปรับยาที่โรงพยาบาล พรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวให้ปู่ไปส่งพ่อไปส่งแม่ไม่ได้แล้ว
ไม่
อ้าว ก็พ่อติดโควิดไง
ออก ที่ปะ เป่าปะ เป่าผิวไม่ปอกออกแล้ว
เหรอ
โอ้โหไม่ออกเลย
ไม่ออกแล้วตอนกลางคืนน่ะ เดี๋ยวผีมาหลอกระบายให้เสร็จแล้วครับตอนเช้าผิวได้
ตอนเช้าอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย ไม่ออก
วายอ่ะเร็ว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 ทาระบายไอติมส้มให้แม่เสร็จหน่อยรสส้ม แม่ชอบกินรสส้มออเล่น
เอาได้ไหน
ออเล่นก็รสส้มไง
พริกสีชมพู สีอะไรสีส้มอ่ะ
หืม
ส้มคืออะไร
ส้มก็ออเล่น
ควีด เขาเรียกว่าควีด
อ่ะงั้นเอาสีเขียวรสมะนาวให้เฟียบ
อาร์ตี้ชอบมะนาว
สีเอ้ยไม่เอาเอาตรงนี้สิเออโอเค
ของเตี้ยเป็น
อาร์ตี้สองแท่งเลยไม่ให้เฟียบแล้ว โอเคไหม รสมะนาวกับสีชมพูเลย
เดี๋ยวเรากินทั้งสองอันเลย
ได้ได้
เราจะกินแบบนี้
อือหือ โอ้โหอร่อย
เอาไว้มาก
กินไปไหน อือหือ
เปรี้ยวไหม
แม่ก็อร่อย
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
เอ๊ะ
อือหืออร่อย
เว้ย
อ่ะระบายให้เสร็จเลย
โอ้
ไอติมมะนาวระบายให้เสร็จเลย
ทำได้
โอเค
เราไปดูตัวอื่นด้วย
ครับ
เราเห็นว่าระบายไม่ครบ
อ้าว ไปแล้วบ๊ายบายก่อนเร็ว
ทำได้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามมาตี้ด้วยนะครับ
กด ครับเดี๋ยวน้องวีจะดูตี
ครับ
ขา